เอามาแล้วเพื่อนๆดูครับผมโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีลังกาไม่รู้กี่ตลบแล้วมาแล้วเนี่ยเรียบร้อยโอ้โห ชน กับกลุ่มที่ กองรวมกันเรียบร้อย อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่สวนข้าวโพดอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ข้าวโพดก็ได้หักเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ตอนนี้ก็ หลังจากหักเสร็จแล้วก็ได้ทำการ แบก หามไว้ให้เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้ที่เดียวกันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับผม ดูเพื่อนๆดู นี่นะ นี่คือ ที่ที่ผมได้แบกไว้รวมกันเรียบร้อยกับแม่นะครับผม ส่วนพ่อก็อยู่บนสวน เดี๋ยวจะมีการ กิ้งกระสอบลงมานะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูไว้นะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่มันมาก สำหรับผู้ที่ บอกไม่มีงานทำนะครับผม สำหรับคนที่บอกไม่มีงานทำ เอ๊ะลำบากจัง ไม่ต้องกลัวอยู่ตรงนี้มีงานทำแน่นอนดูครับ มาอีกแล้วครับผม ถ้าอยู่บนดอยนะไม่ต้องกลัวครับอยู่ในเขานะเพื่อนๆ มาจะลำบากตรงที่ว่ามี รายจ่ายตอนที่ ตอนปลูก ตอนลงทุนใหม่ๆนะผม แล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวนะผม แต่ว่าพอพอจะเก็บเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เงินเป็นก้อนนะเพื่อนๆ ได้เป็นก้อนแสนสองแสนเนี่ยครับผม ถ้าปลูกเยอะเราก็จะได้หลายแสนนะผม บางครอบครัวก็เป็นล้านนะผม ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องมีใบปริญญา ไม่ต้องมีวุฒิใดๆนะผม ทำสวนนี่คือใช้ความอดทน ใช้ความขยันล้วนๆเลยนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการแบกข้าวโพด หามข้าวโพดมารวมกองรวมกันไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆวิธีการแบกนะครับผม แล้วก็มีการทำการเอาตอกมัดไว้ถึงตรงที่ ตรงที่ปลายกระสอบนะครับผม หรือใครจะใช้ ตัวนี้ครับผม เขาเรียกอะไร ตัวนี้แบกก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าผมถนัดแบกสดๆนะครับผม ก็ตอก ที่มัดไว้เนี่ยออกนะครับผม รอทำการสีนะครับผมเพื่อนๆ ไม่ง่ายครับผมแต่ก็ได้ไม่ยาก ไม่ต้องมีใบปริญญาไม่ต้องมีวุฒิใดๆไม่ไม่ต้องมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ใดๆนะครับผม ผมแค่อดทนแล้วก็ขยัน ใช้แรงงานอย่างเดียวนะผม แล้วมีการแบก แบกมากองรวมกันไว้อีกนะผม อ่านี่นะ แบกอย่างนี้ก็ได้นะผม แล้วก็เราก็กองรวมกันไว้เป็นกลุ่มก้อนนะผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะ เอามาแล้วเพื่อนๆดูครับผมโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีลังกาไม่รู้กี่ตลบแล้วมาแล้วเนี่ยเรียบร้อยโอ้โห ชน กับกลุ่มที่ กองรวมกันเรียบร้อย นะครับ คุณพ่อกำลัง อันนี้อยู่นะ เกี้ยงลงมาอยู่ดูดูไว้นะเพื่อนๆตอนนี้กำลังมัดอยู่นะผม อยู่นู่นบนเขานู่นเลยเพื่อนๆดู การทำงานแบบ ชาวบ้าน นะครับผม เดี๋ยวรอดูพ่อไหลลงมาก่อน เนี่ยเราต้องเก็บกระสอบให้หมดนะครับเพื่อนๆมันกองรวมกันไว้ดูครับบรรยากาศ หลังจากหักเสร็จก็จะเป็นลาบเป็นหน้ากองอย่างนี้นะผมแล้วก็เหยียบให้มัน เป็นลาบหน้ากองจะได้ ไม่รู้ครับผู้ใหญ่เขาอาจจะเผาหรือว่าอาจจะ กลบ กลบดินหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆมีเป็นพันกระสอบนะผมอย่างต่ำเป็นพันกระสอบนะหรือหลายร้อยกระสอบนะ ที่กองไว้บนขาวๆนะครับผม ที่เป็นจุดขาวๆนั่นคือกระสอบล้วนๆเลย แล้วทีนี้ คุณพ่อก็จะมีหน้าที่กลิ้งลงมาจากบนดอยนะผม เพราะเราแบกจากบนดอยลงมาไม่ไหวนะผม รองเท้าต้องใช้รองเท้าสตั๊ดนะครับผมถ้ารองเท้าธรรมดานี่ กลิ้งอย่างกับกระสอบเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอดูคนพ่อ คุณพ่อ กลิ้งลงมานะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อน ดูคุณแม่อายุเยอะแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะนี่ น่าเอ็นดูผู้ใหญ่นะครับผม ใช้แรงงานอย่างเดียวแล้วครับผม แต่เขาอาจจะชินแล้วเพราะว่าทำทุกๆปีนะผม อ่า ดู เนี่ยครับผม แบกมาจากสวนโน้นเลยเนาะ สวนปลายขาวปลายสวนนะครับผม นี่เป็นมันเป็นเนินเป็นเป็นเขาขึ้นสูงนะครับผมเขาทำสวนที่ บนดอยนะ นี่แล้วก็มากองรวมกันไว้หลายๆกองนะ เวลาสีเขาก็อาจจะเอารถโม่ มาจอดอยู่เลยเขาก็จะโม่นะครับผม เอาเมล็ดอะไร หนามาแล้วนะเพื่อนๆ ผมก็ต้องเตรียมตัวโดดนะครับผม อ้าว ตามอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ลงมาแล้ว หาพี่น้องครับมาอีกแล้วพ่อผมกลิ้งมาอีกแล้วนะครับดูครับดู ดู โอ้เนี่ยมันไปติดอะไรที่ร่องอะไรสักอย่างนะผม นี่ นี่คือ ที่กลิ้งลงมาจาก ดอยสูงตรงนั้นนะครับผม ซึ่งไม่สามารถขึ้นขึ้นไปแบกได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวดูตัวอย่างนะ กำลังไหลลงมาอีกแล้วดูนู่นเลยครับผม ตรงที่พ่ออยู่นั่นนะกลิ้งมาแล้ว ดูว่ามันจะเป็นยังไง เอามาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่กลิ้งมาเบามากเลยตัวนี้ โอ้ทุกทีจะกลิ้งมันแรงมากนะผม เป็นอะไรที่มันมากครับผม สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากแบกเสร็จปุ๊บก็ทำการโม่นะครับผม รถโม่มาแล้วนะครับผมเนี่ย หมดไปกองหนึ่งแล้วนะมันมีอีกสองกองไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะค่ำหรือเปล่าตอนนี้จะหกโมงแล้ว นี่เขาเขากำลังทำ หลักของโม่อยู่คือคล้ายๆกับให้ล้อมันติดลมตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมันต้องเบิ้ลนะเวลาโม่ มี มีน้องๆพี่ๆมาช่วยเยอะนะ บอกว่าเป็นอะไรที่มันมาก เนี่ยพี่น้อง เสร็จไปกองหนึ่ง เพิ่งรู้ว่าข้าวโพดก็หนักใช่ย่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ กี่กิโลแล้วก็ได้ตังค์กี่บาทนะครับที่ทำงานเหนื่อยๆนะครับผม นี่สวน ที่กิ้งลงมาจากบนดอยเนี่ยนะครับผม ตอนนี้จะทำการโม่แล้วนะพี่น้องแล้วก็ไปส่งโรงงานเลยนะผม โอเคครับเพื่อนๆนี่พี่น้องครับเล่นจนมืดอีกแล้วครับผม โม่ในกองสุดท้ายนะพี่น้องเอ๋ย ดูครับเพื่อนๆตอนนี้ต้องเปิดไฟแล้วเพราะว่ามันมันมืดแล้วครับเพื่อนๆดูครับ นี่
ทำไมกูมาเศร้าน่ะอาเขียว แม่กูมาเศร้าเขาควายยี่เบ้ฮะ
พระอาทิตย์ตกดินไปตั้งนานแล้วตอนนี้หกโมงกว่านะเพื่อนๆดูบรรยากาศครับเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วครับตอนนี้ ต่ำกว่ายี่สิบแล้วแน่นอนตอนนี้สิบเจ็ดสิบแปดองศาแล้วเดี๋ยวดึกๆก็จะตกลงมาประมาณ อ่า สิบถึงสิบเอ็ดองศานะครับผม ซึ่งบอกว่าเย็นมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เล่นจนมืดอีกแล้ว แต่ว่าฉากโม่ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูได้เพราะว่ามัน คนละหุดนะครับผม มันไวมากงานมาไวมากครับผม แล้วขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะ ก็เลยต้อง ให้ดูแค่รถโม่อย่างเดียวเลยนะ